นะครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำการทุบหินให้ดูครับ
แต่ โอ้โห
มีหินสามสี่ชนิด ก้อนนี้ทุบไม่แต่ใจ
ก้อนนี้ไม่ทุบครับ
ก้อนนี้เอาไว้ ก่อนอื่นเรามา สำรวจความแข็งกันก่อนนะครับ หินก้อนนี้นะครับ ค่าความ
ก้อนแรก
โอ้ มีค่าความแข็งระดับสองเลยนะครับ โอ้ สองขีดเลยนะครับหนาจ้ะ อันนี้ก้อนหินเนี่ย อันนี้อันดับหนึ่งธรรมดา หินสีดำนี้ สองเหมือนกันครับ เดี๋ยว อันนี้ก็สองเหมือนกันครับ ไม่มีอะไรเป็นเพชรนะครับ ค่าพวกนี้ก็คือ ระดับหินธรรมดา ระดับหินธรรมดานะครับ โอเคเรามาลองกันเลยอย่าให้เสียเวลา เอาก้อนไหนก่อนครับ อันนี้ก็คือหินสามสี่ผสมปูนธรรมดานะครับ เอาลองมาทุบดูว่าข้างในมันเป็นยังไง จะแตกไหม โดยเราจะใช้ค้อนธรรมดานะครับ สามสอง
ไม่เหลือตาครับ
ละเอียดเลยครับ ดูข้างในครับข้างในเป็นยังไง ข้างในก็คล้ายๆกับ ข้างนอกนะครับ เหมือนกัน ไปอย่าเสียเวลาไปก้อนที่สองเลย
อะไร ที่สองเป็น
อันนี้หินขาวนะครับ หินประดับตกแต่งนะครับตัวนี้ ลองดู ข้างแตกแล้วมันจะเป็นยังไงจะมีเพชรอยู่ข้างในไหม เอา นี่ครับ โอ้ ละเอียดเหมือนกันครับ ข้างในก็
ปูนครับ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ได้เสียตังค์นะครับเพราะอันนี้หาเองครับ
เป็นหินที่เราเก็บมานะครับ ข้างในก็เป็นหินขาวๆละเอียดละเอียด ไป
ไปชิ้นที่ตามโอ้โห
ทีนี้สามก้อนใหญ่เลยครับเพื่อไม่การเสียเวลา อันนี้มีค่าความแข็งสองเหมือนกันนะครับแตกไหมตรงๆถอยนิดนึงลูก ระวังสะเก็ดมานะหนึ่งสอง ว้าย <laughs> ไม่เหลืออะไรเลยครับ ไหนแต่แต่เก็บมันได้สิ ลักษณะข้างในก็
ข้างในจะเป็นแบบนี้ครับแบบนี้คล้ายๆแบบนี้ครับ
ข้างในอ๋อข้างในเป็นคล้ายๆ เป็นเหมือนกันกับข้างนอกนะครับเป็นชั้นๆ
มาเร็ว เพื่อไม่ให้ไปจัดเที่ยวอีก
เออเป็นชั้นๆเหมือนกัน ต่อไปครับก้อนสุดท้ายหินสีดำของเราครับข้างในมันจะเป็นอะไรเป็นกระจกไหม หรือว่านี่จะเป็นทอง
มาหาขอหน่อย
ทองสีดำโอ้แต่ก้อนนี้สวยอะไม่ทุบได้ไหม
อม ดะ ยัง
เสียดายอะ
บ้าน
โอ้ เสียดายอะไม่ทุบดีกว่าครับ นะ
ครับ
อุตส่าห์เก็บมาได้
ครับ
รูปทรงมันสวยมากเลยนะ
อืมใช่ครับ
เออ
มาถึงก้อนนี้บ้าง
เอาเป็นว่า
มาดูดิ
ยังไงเราเพื่อ เอฟ ซี ของเราครับเราจะทุบให้ดูครับ ว่าข้างในเป็นยังไงถึงตรงลบได้ ไหนมาดู หินก้อนนี้จะเป็นไงหนึ่งสอง โอ้โห แหลกละเอียดนะครับ
มาดูครับ โอ้ยแต่ตีว่าไม่อยากชุบแล้วดิ
เออไม่เป็นไรครับ
แต่งั้นเอาก้อนสุดท้ายครับ
ก้อนสุดท้ายแล้วครับ
เป็นชิ้นปูนเหมือนกันนะครับแต่ยาวครับ
เนี่ย
ไม่รู้ว่าจะ
อ่ะแถมให้อีกนิดนึง สรุปว่า
ไม่เหลือ
ถ้าโดนทุบเออพอแล้วครับลูกโอเคครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตรงๆบ๊ายบายเดี๋ยววันหน้าเราหาหินมาทุบให้ดูใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ